ทักทายสบายดีพี่น้อง สาวสว่างกับมาอีกเหมือนเดิมเช่นเคยแล้วจ้า มื้อนี้ก็เป็นอันเช้ามื้อวันพฤหัสเนาะจ้ะเนาะ วันพฤหัสอันที่ยี่สิบพี่น้อง เหมือนเก่าเช่นเดิม มื้อเช้ามื้อนี้ก็พาคุณยายมา มาฟอกไตพี่น้องเอ้ย อยู่ศูนย์ฟอกไตโรงพยาบาลพี่น้อง เป็นจั่งใดกันแน่น้อสำบายดีสุขุสุคนอยู่ดอกเนาะจ้าเนาะ มื้อนี้สาวสว่างกับพามานั่งเอาบรรยากาศ อันนี่ละอยู่หน้าตึก อยู่หน้าห้องฟอกฟอกไตนี่ละพี่น้อง ก็สิมีเสียงระบบน้ำระบบไฟเนาะพี่น้องเนาะ เครื่องทำงานอยู่ บรรยากาศยามเช้าตีห้าพี่น้องหมู่ก็มาบ่หลายมื้อนี้วันพฤหัส ก็เป็นมิดๆเงียบๆอยู่ แต่หลังจากอันพายายเข้าห้องฟอกก็เลยโอ๊ยมานั่งคุยกับพี่กับน้องเฮาก็น่าว่าซั่นดอก อันนี้ก็สิเข้าหน้าร้อนแล้วเนาะพี่น้องเนาะอากาศการเย็นๆยามมื้อเช้าสายๆมาก็ร้อนพี่น้อง เมื่อวานนี่การได้พาคุณยายเข้าไปในตลาด วานนี่เพิ่นอยากไป ไปเลาะ หาเลาะย่างเบิ่งสิ่งเบิ่งของพี่น้องเอ้ย กะไคแหน่ กะบ่มีอาการเมื่อยปานใดใจอยากไปพี่น้อง ใจเราอยากไป ไปเลาะเบิ่งนั่นเบิ่งนี่ ก็สำบายใจบัดนี้ เฮาก็เป็นห่วงพี่น้องเอ้ยย้านเลาเมื่อยเลาล้มหั้นนะหมอก็แฮ่งว่าอย่าให้เลาล้มเด้อคันล้มคันเมื่อยนี่ มันก็สิอั่นติดเตียงบัดนี้ว่าซั้น สาวสว่างก็บ่อยากให้เป็นจั่งซั้นดอกแต่ว่าก็คิดหั้นนะตามหมอเพิ่นแนะนำก็มีแต่ห้ามอย่าไปเถาะยายไปนั่นไปนี่ก็อยู่แต่เรือนเรานี่ล่ะ คันไปกับคันมีรถคันมีมันสะดวกใช้รถเข็นก็ใช้อยู่ แต่ไปตลาดนี่มันใช้รถเข็นบ่ได้เดะพี่น้องทางมันก็ขี้ดินเนาะมันก็ขรุขระก็ต้องได้ย่างเอาก็พากันไปเลาะสองคุณยายเพิ่นเมื่อวานก็บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งดอก อันซื้ออิหยังแหน่ <coughs> ตอนย่างเลาะก็ได้มันก็อากาศก็ร้อนคนก็หลายเนาะพี่น้องเนาะก็ถ่ายภาพให้เบิ่งแต่อยู่ในรถนั่นล่ะกำลังพากันเมือบ้านก็ตามที่ว่าหั้นล่ะคันบ่พาไปก็ ก็ส่งงอกงอกหงอยๆอยู่เครียดอยู่ผู้เฒ่าขี้น้อยใจพี่น้องเอ้ย บ่ได้ดังใจเจ้าของแน่ก็ส่งเครียด ก็ได้ตามใจเนาะพี่น้องเนาะ แม่ชีก็บ่ทันได้เมื่อดอกพี่น้องก็อยู่กับลูกกับหลานไปซะก่อนเลาก็ได้ กับคันไปอยู่วัดก็อยู่ผู้เดียวยาคูก็อยู่อีกอั่น อีกกุฏทั้งพู้นส่วนไกลๆพู้นเลาก็อยู่กุฏอีกส่วนหนึ่งก็มีกล้องวงจรพี่น้องเอ้ย ลูกเพิ่นก็เที่ยวไปหาอยู่คันแม่นเพิ่นไปวัด อั่นไปอยู่วัดก็ได้ อันนี้ก็ มันก็ อิหยังก็ดีเพียบพร้อมหมดอยู่ดอกแต่ว่า เลาก็มารักษาอยู่ทางพี้เลาก็อยากมาอยู่อยากมาอยู่บ้านอยากมาอยู่กับลูกกับหลานซะก่อน ให้เจ้าของอั่น บรรเทาจั่งใดจั่งสิไปเลาก็แปดสิบเอ็ดสิแปดสิบสองแล้วคุณแม่ชีก็ได้ ข้างหนึ่งข้างขวาผัดต้อหินมองบ่เห็นแล้วข้างขวาหั้น คันปิดตาซ้ายนี่ก็ งมมืดพี่น้อง ตาบอดบ่เห็นได้ได้บัตรผู้พิการแล้วหมอเซ็นให้ เลาก็ได้คุณแม่ชีน่ะ เป็นน้องสาวของอั่นคุณยายประมูลมีสองพี่น้องนี่ละ คุณยายประมูลก็แปดสิบสี่ย่างแปดสิบห้า คุณแม่ชีสมบูรณ์ก็ แปดสิบเอ็ดย่างแปดสิบสองพี่น้องเอ้ย เหลือสองพี่น้องเพิ่น ก็ดูแลกันไปเนาะพี่น้องเนาะ การ อยู่นำกันจั่งซี้ล่ะพี่น้อง เพิ่นก็เคยอยู่กับสาวสว่างมาแต่สาวสว่างเป็นเด็กน้อยพู้นละเพิ่นพาลูกพาเต้า มาอยู่ผัวเพิ่นก็แต่กี้ก็เฮ็ดงานกรมทางบัดนี้เพิ่นก็เสียโตแล้ว หลายปีแล้ว <coughs> คุณตาวันดีก็ได้ หั้นล่ะพี่น้องการสาวสว่างก็ เป็นจั่งซี้ล่ะชีวิตประจำวันก็ได้ ก็บ่มีหยังดอก อันใดพอนี่ก็ อยู่กันไปจั่งซี้ล่ะ การ บางบางสิ่งบางอย่างมันก็บ่ถูกอกถูกใจไปหมดซุอย่างดอกเนาะพี่น้องเนาะ มันก็ คนเราอยู่นำกันหลากหลายคน อาจสิ คำเว้าคำจาคำพูดการกระทำอันนั้นอันนี้อาจสิผิดอกผิดใจก็ ก็ให้อภัยกันเนาะพี่น้องบ่มีหยังดอก มันก็มีกันจั่งซี้ล่ะในชีวิตคนก็ได้ ก็ต้องดำเนินไปพี่น้องเนาะ บางสิ่งบางอย่างมันก็ ก็บ่ถูก ถูกตาต้องใจดอก มันก็เป็นเรื่องธรรมดาของ ของมนุษย์ ก็ต้อง อั่น เบิ่งกันไปนี่ล่ะพี่น้อง อันเสื้อผ้าถักยายน่ะมันก็ยังมีอยู่ดอกสาวสว่างก็บ่อยากใส่ดอกมันก็อากาศมันก็เริ่มมานี่แล้ว เอาไว้ปีหน้าเนาะพี่น้องเนาะ สิ สิใส่มาให้ชมอยู่ อันกระโปรงถักเสื้อถักเพิ่นน่ะหลายอยู่ เพิ่นถักไว้ให้ลูกให้เต้าหมดซุผู้ซุคนนั่นล่ะ แต่เป็นเด็กน้อยก็ได้ ตัวน้อยน้อยก็ยังมีอยู่ ก็บ่เคยใส่ดอก ก็เพิ่งมาใส่ช่วงหลังหลังปีนี้ล่ะ มาใส่ให้พี่ให้น้องเบิ่ง ให้เบิ่งการฝีมือคุณยายซื่อๆ จริงแล้วก็บ่อยากใส่ของเลาดอก ใส่แล้วก็ซักมือแล้วก็เอาเก็บไว้ให้เลาคือเก่า เป็นความภาคภูมิใจของเลา เลาก็อยากเฮ็ดให้ลูกให้เต้าเนาะพี่น้องเนาะ ก็ขอขอบบุญขอบคุณหลายๆพี่น้องซุผู้ซุคนก็ดีอยู่ดอก สาวสว่างก็มี อั่น พี่น้อง มี มีอ้ายอยู่สี่คน มีเอื้อยผู้หนึ่ง แล้วก็สาวสว่างเป็นคนที่หก สาวสว่างก็ได้ อ้าย อั่น อ้าย อั่น ผู้ใหญ่ก็อายุหกสิบห้าหกสิบหกแล้วพี่น้อง แต่กี้เฮ็ดงานกรมทางหลวง เพิ่นก็อยู่บ้านถัดกันไปกับสาวสว่างหั้นล่ะ ผู้เที่ยวไป อั่น ฝากคุณแม่ชีไปจังหัน ก็ได้อาศัยอ้ายผู้นี้ล่ะดูแลกันไป ผู้อยู่ไกลก็ ก็ดีหมดซุคนอยู่ เนาะพี่น้องเนาะ ก็มีอ้ายผู้ที่สามนี่ล่ะ ที่เลาเป็นสโตรก รับเลามาอยู่นำ ลูกเมียเลาก็บ่มีเนาะพี่น้องเนาะ ก็ดูแลกันไป ลูกสาวเลาก็อยู่เชียงใหม่พู้นล่ะ ก็เป็นจั่งซี้ล่ะพี่น้อง สาวสว่างก็ได้ มันก็สมกับว่าชีวิตที่เรียบง่ายนะพี่น้องเนาะ บ่มีหยังดอก เราก็ง่ายแหน่ยากแหน่ไปจั่งซั้นล่ะ ก็มีแต่ผู้อยู่ต่างจังหวัดพี่น้องเอ้ย มีอยู่ต่าง ต่างตำบล ต่างบ้านไป ซุมอ้ายก็ มีอ้ายผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่ฉันกับลูกหลานล่ะอยู่ อยู่เรือนใกล้กัน นอกนั้นเพิ่นก็สร้างครอบสร้างครัวอยู่ต่างจังหวัดทำการทำงานเนาะ มีครอบครัว ปีละเทื่อเพิ่นก็กลับมาเยี่ยมยามหายาย มีหยังเพิ่นก็ฝากเงินส่งเนาะพี่น้อง ดูแลกันไป ลูกเต้าเพิ่นก็ยังมีต้องรับผิดชอบ เขาก็เรียนหนังสือ ก็บ่มีหยังดอกพี่น้องเอ้ยก็อยากมาเว้ามาจาละมื้อนี้ถ่ายภาพบรรยากาศ ชีวิตประจำวันแต่ละมื้อพี่น้อง อากาศเย็นดี สำบายดีอยู่ ก็สิได้เข้าเมือบ้านพี่น้องเอ้ยก็เหมือนเหมือนเก่าหั้นละก็สิ อั่น ให้ไปเฮ็ดกับข้าวกับน้ำให้แม่ชีเพิ่นไปจังหัน สาวสว่างก็ได้ เจ็ดโมงก็สิได้กลับมาหาข้าวให้คุณยาย อยู่เครื่องฟอกก็เสื้อสิออกก็สิบโมงพี่น้องสิบโมง สิบโมงเช้า ออกเครื่องก็ได้ มื้อนั้นไปซื้อหวายก็บ่มีดอกพี่น้อง อั่น มันมีเจ้าเดียวในตลาดก็ได้ ช่วงนี้มันก็บ่แม่นช่วงหน้าหวายเนาะ มันก็อึดอยู่ เขาก็พอดีโทมเขามีมีบุญมีงาน เขาเลยไปช่วยงาน ช่วยงานบุญเขาเลยบ่ได้มาขายของ มื้อนี้สาวสว่างก็สิได้ อั่น ยายออกเครื่องก็สิได้เข้าตลาดอีกแล้วพี่น้องบัดนี้ ไปหาซื้อหวายซื้อหมูไปแกงสู่เลากิน เลาก็อยากกินเนาะพี่น้องเนาะ ปลาก็มีอยู่สาวสว่างซื้อไว้กับพักญาติเพิ่น ปลาตะเพียน ปลาขาวเขารับมาแต่พู้นเขาไปซื้ออยู่เขื่อนลำปาว อยู่กาฬสินธุ์ โลละสามสิบห้าบาท สาวสว่างก็ซื้อสองโล วันอาทิตย์นั่น ก็ยังเหลืออยู่ จะเอาไปไปอบเอาพี่น้อง ปิ้ง ปิ้งมันก็สุกอยู่ดอก มันทรงดำๆเนาะ มื้อนั้นสาวสว่างปิ้ง มันก็สุกดีอยู่ ปิ้งถ่าน มันหั้งทรงดำๆ อบเอามันผัด ตัวเกลี้ยงไม่ลอยอยู่ เหลืองอุ้ยหุยเป็นตาแซ่บ เราล้างสะอาดซะแล้วเราก็ใส่เกลือแล้วก็อบ ใส่เตาอบเนาะ ก็พอได้กินนี่ล่ะพี่น้อง ปลามันแม่น้ำใหญ่มันก็บ่มีก้างปานใด ก็ บ่ต้องถอดเกล็ดน่ะนะ เราอบแล้วเราก็เอาหนังมันออก เราก็ เอาเนื้อมันกินจ้ำกับซีอิ๊วก็แซ่บ สาวสว่างนั่นก็บ่อยากเฮ็ดกับข้าวหลายอย่างพี่น้อง ยายเลากินเลากินบ่ได้เลาคะลำ ก็กินแต่ปลากับไข่ คัน คันแม่นอันนั้นแหน่ก็กินอยู่ แต่ว่าก็กินบ่ อั่น บ่หลาย ต้อง อั่น คะลำกินตามหมอตามแพทย์เพิ่นสั่งเนาะ คะลำกินก็หมายความว่า เราก็เลือกกินสิ่งที่กินได้ อันใดกินบ่ได้ที่หมอเพิ่น เพิ่นห้ามเราก็บ่กิน เนาะพี่น้อง ก็ตามโรคตามภัยแต่ละคนเนาะ ก็ดูแลกันไปพี่น้อง ก็จั่งซี้ล่ะพี่น้องแต่ละเช้าก็ได้ มันก็ ต้องดูแลกันพี่น้องเนาะ มันก็ ตามเวลาฟอกไตออกมาแล้วก็ อั่น แต่ละสัปดาห์แต่ละ อาทิตย์ก็ต้องมาตามที่หมอเพิ่น หมอเพิ่นนั่น ให้มาเนาะพี่น้องเนาะ ตามนัด แต่ละมื้อแต่ละวันก็ได้ การ เบิ่งกันไปนี่ล่ะเนาะพี่น้องเนาะ ดูแลกันไป ให้กำลังใจเป็นสิ่งที่ดีเนาะพี่น้อง มันก็บ่มีหยังที่สิ perfect ไปหมดดอกในชีวิตนี้ มันก็มี มีบ่ดีมีดีปะปนกันไปแต่ละคนเนาะพี่น้องเนาะ แต่ละครอบครัวนี่ล่ะ อืม เอาสำหรับพี่น้อง สาวสว่างก็ขอขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อจ้า เข้ามารับชมมื้อนี้กะ ให้กำลังใจกันเป็นสิ่งที่ดีเนาะพี่น้องเนาะ การกระทำวาจาคำพูดอันใด อันสาวสว่างพูดออกไปเว้าออกไปหรือว่าการกระทำอันใดบ่ถูกตาต้องใจก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ บางทีมันก็มีผิดพลาด อันสาวสว่างก็ยังใหม่อยู่ จั่งใดก็ขอขอบคุณขอบคุณที่เข้ามาให้กำลังใจมื้อนี้ สาวสว่างก็สำบายดีจ้า